สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War
คุณกำลังฟัง Timeline of War พาไปรู้จักสงคราม วีรบุรุษ และช่วงเวลาที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของแผ่นดินสยาม ตอนนี้เราจะย้อนเวลากลับไปเกือบ 300 ปีก่อน ในวันที่ยังไม่มีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีเพียงชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่า สิน ปีพุทธศักราช 2277 ณ กรุงศรีอยุธยาอันรุ่งเรือง เด็กชายสินถือกำเนิดขึ้นจากครอบครัวเล็กๆ ที่มีสายเลือดผสมระหว่างจีนและสยาม บิดาของเขา เจิ้งหยง ชาวแต้จิ๋วจากมณฑลกวางตุ้ง อพยพมาแผ่นดินสยามเพื่อค้าขาย และรับราชการเป็นนายภาษีอากร ส่วนมารดา นดเอียง สตรีชาวสยามเชื้อสายมอญ หญิงที่เลี้ยงดูบุตรด้วยความขยันและเข้มแข็ง ชีวิตของเด็กชายศิลป์จึงเติบโตขึ้นระหว่างสองวัฒนธรรม ความละเอียดและอดทนแบบจีน ผสมกับความศรัทธาและอ่อนโยนแบบสยาม เมื่อโตขึ้น ศิลป์ได้ศึกษาในวัด ได้เรียนทั้งธรรมะและอักขระไทย แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ลืมรากเหง้าจีนจากบิดา ทำให้พูดได้สองภาษา คือไทยและจีน สิ่งนี้กลายเป็นจุดแข็งที่ต่อมาทำให้เขาเข้าใจผู้คนหลากหลาย และใช้ได้ทั้งในสนามค้าและสนามรบ หลังอุปสมบทและลาสิกขาออกจากเพศบรรพชิต ศิลป์ได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กในราชสำนักอยุธยา และมีวาสนาได้รับอุปการะเป็นบุตรบุญธรรมของเจ้าพระยาจักรี สมุหนายก ตำแหน่งที่สูงส่ง และเป็นหนึ่งในเสาหลักของราชสำนัก นี่คือก้าวแรกของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เริ่มเข้าใกล้ศูนย์กลางอำนาจ ศิลป์แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ ความสามารถ และความซื่อสัตย์ ราชสำนักจึงแต่งตั้งให้เขาเป็นเจ้าเมืองตากเมื่อปี พ.ศ. 2307 พร้อมบรรดาศักดิ์พระยาตาก เมืองตากในยุคนั้นคือเมืองชายแดน จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ต้องรับมือกับภัยจากพม่าอยู่เสมอ พระยาตากทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นทั้งแม่ทัพที่เฉลียวฉลาด และเจ้าเมืองที่รู้จักคน เพียง 1 ปีต่อมา พ.ศ. 2308 ราชสำนักอยุธยาได้มีคำสั่งให้พระยาตากนำกองกำลังจากเมืองตาก ลงมาช่วยป้องกันพระนครจากการรุกรานของพม่า ที่นำทัพโดยมังมหานรธา และเนเมียวสีหบดี ศึกครั้งนั้นเป็นสัญญาณของพายุใหญ่ที่ต่อมาจะนำไปสู่การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง แต่ในท่ามกลางความพ่ายแพ้นั้น ชายคนหนึ่ง พระยาตาก ได้แสดงให้เห็นถึงจิตใจของผู้นำ ความกล้าหาญที่ไม่ยอมจำนน และความมุ่งมั่นที่จะกู้ชาติกลับคืน นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะกลายเป็นตำนาน จากชายหนุ่มชื่อสิน สู่พระยาตาก และในไม่ช้า สู่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วีรบุรุษผู้กู้ชาติของแผ่นดินสยาม ขอบคุณที่ติดตามฟัง นี่คือรายการ Timeline of War ตอนต้นกำเนิดของพระยาตาก อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังตอนต่อไป เราจะพาคุณย้อนเวลาไปยังศึกกู้ชาติ ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์สยามไปตลอดกาล